โอ้คุณหมอโหใจดีพูดดีมาก คุณหมอเป็นกันเองมาก ชอบ ชื่อกนกรัตน์นะคะลาวัยวิสุทธ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อแต่ค่ะเอามาเติมไขมันหน้าเด็กค่ะ หน้ามีปัญหาเรื่องแก้มตอบขมับแล้วก็ช่วงตรงเนี้ยค่ะระหว่างนี้ค่ะ ดูนานแล้วค่ะเหมือนที่นี่รู้สึกปลอดภัยแล้วก็ใหม่แล้วก็ดูจากคลินิกแล้วสะอาด ก็เจ็บบ้าง <laughs> แต่ก็พอทนได้ค่ะ มันก็ไม่ได้เจ็บมากอย่างเงี้ยค่ะ โอ้คุณหมอโหใจดีพูดดีมาก คุณหมอเป็นกันเองมาก ชอบ <laughs> ก็ดูจากที่คุณหมอไลฟ์นะคะ ก็เหมือนมั่นใจขึ้นเหมือนคุณหมอตอบเองอะไรเองเงี้ยค่ะ เพราะว่าก็รู้สึกว่าที่นี่ ตอบโจทย์ ถ้าคิดที่จะมาเติมไขมันหน้าเด็กก็ ที่นี่ ดีที่สุดค่ะ